โอเคสวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ มาคิดถึงบวกวินกันหรือเปล่า นะกูคิดถึงสุดๆไปเลย <laughs> กูจะได้บวกวินบ้างสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับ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  มา <coughs> มาเริ่มกันเลย วินแรกชิวๆในบ้านเจอเกาหลีไหมเจม <laughs> เจอแน่นอนกูดูทรงแล้ว <laughs> เจอหมดครับ บ้านดำไม่มีอ๋อบ้านดำไม่ได้ฮะกูแบนทิ้งแน่นอนน้องกูพูดตรงๆ ไม่มีฮะ บ้านดำพี่บางเล่นชิวๆเฉยๆ เอาบ้านแดงเป็นหลักอยู่แล้วคอนเทนต์บ้านแดงต้องมาก่อนอยู่แล้วน้อง <laughs> บ้านดำงานดีๆน้องแต่มีคลิปมาลงนะมีคลิปมาลงนะถ้าใครที่แบบเอ้ยพี่บางผมไม่ชอบบ้านดำผมไม่มีเวลาว่างบ้านดำคลิปของบ้านดำทั้งหมดจะมาลงบ้านแดงนะฮะเอ็กซ์คลูซีฟแค่บ้านแดงเท่านั้นแหละหัวลูกชิ้นมาแล้วสันดานเนี่ยมึงมาแล้ว นะฮะ แต่ว่ามันแค่ดีอย่างเดียวฟรีฟรีแต่พี่บังเข้มงวดมากเรื่องคำหยาบคำอะไรอย่างเงี้ยคือกูเอาสนุกอ่ะกูไม่ได้เอาจริงจังอ่ะอีอ่ะ <laughs> ถ้ากูเอาจริงจังคือกูก็ต้องฟรีเล่นอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเอาสนุกเอาสนุกคือกูอยากเล่นสนุกกับกูอ่ะแล้วถ้าใครมาก่อกวนแล้วทำให้ช่องในแอปดำอ่ะแบนปลิวอ่ะกูจะแบนแม่งทิ้งก่อนเลย <laughs> กูเดือดมากกูโหดมากเลยน้องตามดูถ่ายพวกนี้ดูแหละ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะฮะคลิปมีลงออนตลอดย้อนหลังนะฮะไม่ต้องกลัวฮะ นะฮะคือเปล่ากูจะเอาผู้ติดตามเฉยๆอีอ่ะกูจะเอาไว้ขายของ <laughs> ขายของออนไลน์ไง ไม่รู้ไม่น่ามามั้งเกาหงเกาหลีอะไรนะไม่มีหรอกขอมาบวกวินชิวๆบ้างเถิดสักวันหนึ่งเถิดมัน500แล้วนี่ <laughs> แม่งกูจะตายโหงแล้วนี่มาค่ะ เอาดิ เอาดิ แมวกูจะเป็นห่าอะไรเนี่ยกูบอกว่ามันใช้ ตัดคอมมันไม่ใช่ที่พิงตัวตาตาเอาดิฮะเอาดิฮะ อีมาเลย มาเลยวินแรกๆช่วยๆนะจ๊ะไหลไม่ถึงพึ่งได้พ่อชื่ออะไรมึงก็วนอยู่แต่พ่อกูแหละอีสัตว์ <laughs> น้องเอีย แต่ว่าเอาจริงๆนะในบ้านดำบางแทบจะคือถ้าช่องปลิวกูก็ไม่เสียดายพูดตรงๆนะ คือแบบคำลงคำหยาบกูหลุดเยอะมากเลยแต่ถ้าปลิวด้วยตัวกูกูไม่มีปัญหาแต่ถ้าปลิวด้วยซีรีฟรีหรือโดเนทอะกูแบนแม่งทิ้ง <laughs> กูพูดตรงๆนะฮะ พ่อชื่ออะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรกับพ่อกูน้องรู้จักกูก็พอแล้วอีเหี้ยมึงจะรู้จักเขาต้องทำพ่อมึงเถอะ เอาเลยครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่มาวินแรกกูสบายสบาย <laughs> บอกวินกับชาวบ้านนี่มันเป็นเรื่องปกติแต่วินมันต้องเขียวเท่านั้นแหละไม่500แล้วนะ ใจเย็นๆกับกูบ้าง500เนี่ยมึงเห็นไหมกูติดลบถึง500เนี่ย แม่งเข้ามาถึงก็กดลบกดลบอยู่พ่อชื่อสมศักดิ์ใช่ไหมใช่พ่อมึงแต่มึงก็เดาเรื่อยเลยอีเหี้ย ไม่ใช่ครับ มาแล้ว เอาดิ ไม่หล่น หล่นทำไมไม่อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา <laughs> คนจะไปไม่ลาในหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง วันนี้ความรักแต่กูไม่มีแฟนไม่จำเป็นอีเหี้ยรักพ่อรักแม่รักควยมึงก็ได้อีสัตว์ <laughs> ไม่จำเป็นน้อง แหมมึงนี่แม่งยึดติดกับแฟนจริงๆน้องไม่จำเป็นนะ สมาชิกบางคืนผมแล้วเหรอ <laughs> ไม่ใช่มันมีปัญหาครับมันมีปัญหาช่องบางเองแหละมีปัญหาบางแก้แล้วน้องบางแก้แล้วบางแก้แล้วครับ ไม่ต้องกลัวแล้วครับตอนนี้สมาชิกมันก็ขึ้นหมดแหละอุ้ยเชี่ยมันกูติดไอ้เชี่ยแม่งแบบเป็นบล็อกติดบล็อกบ้าอะไรอีกเนี่ย มาอะไรไว้เฮ้ยใกล้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม แต่แม่ชื่ออะไรจริงแม่กูไอสัตว์รู้นี่เหี้ย มาครับ เอาดิครับ ไม่ได้กินกูหรอก <laughs> เฮ้ย หลบได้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  พี่บังหลบได้พี่บายหลบได้ครับเอาดิครับ เอาดิครับ อี โอ้ยเฮ้ย คอนแคทคอนแคทคือเหี้ยอะไรอะน้อง สวัสดีครับคอนแคทคือชี้อะไรของมึงเนี่ยกูไม่เข้าใจครับคอนแคท เฮ้ย เอาดิ เอ้ยไม่โดน ได้อยู่ ออกซ้าย เฮ้ยกินหมูแล้ววันนี้อีเหี้ย หวานเจี๊ยบ <laughs> วันนี้กูหวานเจี๊ยบเลยไอ้สัตว์ มาไม่โดนวันนี้ไม่โดนแน่นอนไอ้เจมไม่โดน <laughs> แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกน้อง เหี้ยมึงเป็นภาษาอะไรอีกน้องไอสัตว์ช้างชาติไทยจริงๆอีเหี้ยต่างชาติมาอีกแล้วเหรอ <laughs> พ่อมึงเถอะช่องกูไม่รับต่างชาติ เอ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งไอสัตว์เกือบจะหล่นไป เอาดิ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่มีทางได้แดกกูหรอกไอเกมนี้ มาเลยแม่ง อุ้ยเชี่ยแม่งไอสัตว์แม่งจะตำหำกูแล้วไอ้เหี้ยอุ้ยหล่นอีกแล้วอ่ะ โอ้ยโดนพร้อมโดนแม่มึงเถอะ ทำไมโดนเสากลางเยอะจัง เอาดิ ยังไงก็ยังไงก็ไม่ได้แดก เฮ้ย เอาดิ เป็นไงล่ะแม่งหลบได้หมดละ แมวเอาการข้างด้านหลัง <coughs> เอาพอมึงเถอะ แมวกูยืนเฉยๆอีควาย น้องจังไรจริงๆอีเหี้ยนี่แม่งแมวก็ยังไม่เว้นอีสัตว์ เอาดิเอาดิ รักวันนี้เจ็บตูดวันหน้าครับผมสโลแกนเหี้ยของมึงเนี่ยน้องรักวันนี้เจ็บตูดวันหน้าอุบาทจริงๆ เอาดิครับ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงมีคนรออยู่ว่ารอจังหวะรอจังหวะกระโดด <laughs> ไม่ได้กินกูหรอกเอาดิเอาดิ เหินโอ้ยสวยมากเลยน้องแม่งโคตรเหินเลย เจมมีตุ๊กตายางไหมพ่อมึงเถอะแล้วมึงถามหาอะไรน้องตุ๊กตายางไม่มีครับ แต่ละคำถามของมึงจังไรจริงๆน้องโอ้กูจะรั่ว เอาดิ เฮ้ยแม่งออกขวา เบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อน <laughs> เบรกก่อน เบรกก่อนไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก เอาดิ เอาดิ ไอ้เหี้ยแม่ง double jump ในน้ำ ออกแล้ว อย่างนี้ดิวะ แม่งดูกูบอกวินไส้สัตว์58แล้วจ้ะ ดูกูบอกวินซะ ผมเอ็มเป็นเอ็มบัปเป้ นักบอลพ่อมึงเถอะมาอยู่ในไลน์กูอีเหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เอ็มบัปเป้ไปทำอื่นเถอะนะ แม่ง เฮ้ย โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เอาดิ เอาดิ ไม่ได้แดกกูหรอก เอายังไง เอายังไง แม่งไม่ได้กินไม่ได้กินกู แน่นอนไอสัตว์ เอ้ยสวย หันหลังแล้วก็กลิ้งซ้าย เอาดิ สมาธิไม่ตกไม่ตกไอเกมไม่ตกเพราะไอเกมตกแล้วจะเสียเวลา ขายโรตีพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยกูไม่เคยขายโรตี น้องไม่เคยขายโรตีครับ เอาดิ เฮ้ย ไอ้พวกนี้สะพานไบฟรอส เอาดิเอาดิเอาดิ แม่งบวกวินวันนี้แม่งต้องลงจาก500แน่นอน500ต้องได้500แม่งเล่นให้ได้ ต้องได้500เป๊ะลบ500ผ่านแน่นอนไม่ได้เล่นกูแล้วแหละกูขอโทษ สู้ครับพี่สดหล่อเอ้ยขอบคุณครับ สู้ๆครับ พอมึงเถอะไลฟ์ถึงอีกแล้วอีเหี้ย สัตว์10ไลค์เลยฮะ ลบกูอีกแล้ว น้องอย่ากดไลค์อีควาย แม่งกดไม่ได้เป็นฮาเลยไม่รู้ เอ้าค้างแล้วค้างแล้วค้างแล้วไอสัตว์ค้างเรียบร้อยแล้ว โอ้ยโปรแกรม stream มันเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยค้างแล้วค้างแล้ว OBS ค้างแล้ว ตอนนี้ OBS ค้างแล้ว พังแล้ว พ่อมึงเถอะ โทษทีนะน้องอาจจะปรับไม่ได้กูเล่นไปก่อนค้างแล้วไอสัตว์ OBS เป็นโหเป็นตายโหงอะไรนะไม่รู้ แม่งค้างแล้ว เน็ตบ้านกากหรือเปล่าครับโอ้โหแรงกว่าของมึงละกันละกูบอกไว้ให้ กากเหี้ยอะไรน้องกูซื้อเอากูโปรกูแรงที่สุดอะไอ้เหี้ย กูจ่ายเป็นพันนะไอ้สัตว์ ไม่น่าใช่แล้วแหละเน็ตมึงอะกากหรือเปล่า นี่ ค้างแล้วว่า ช่างแม่งเลยเหี้ยเฮ้ยโปรแกรมมันค้างจริงนะน้อง เป็นบ้าอะไรเนี่ย OBS อีควาย เออ หรือมาตั้งนานเกิดอะไรขึ้น OBS มันค้างน้อง OBS มันค้างมันบอกให้บังปิดโปรแกรมถ้าบังปิดโปรแกรมบังก็ มันก็ไม่เริ่มสิมันก็ตัดไลฟ์ดิมึงบ้าปะเนี่ย เออ คอมกากไงแหมคอมราคาแพงอีสัตว์เออเอาไม้สอย <laughs> พ่อมึงเถอะคอมเอาไม้สอยอีสัตว์ เออ แม่งเดี๋ยวพี่บังขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนได้ไหมเพราะแบบมันค้างแล้วอะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนได้ไหมคือไม่โปรแกรมมันค้างแล้วอะพี่บังจำอะไรไม่ได้เลยอะปรับอะไรไม่ได้เลยอะ ซื้อใหม่อยู่รวยจริงๆอะมึงไอสัตว์ซื้อใหม่เฮีย ขออนุญาตได้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตพี่บังลงก่อนนะเออมันจะบิดไงบิดพ่อมึงเถอะไอสัตว์ <laughs> เออสูตรไหนสูตรเฮียอะไรอีกอะ สูตรห่าอะไรอีกอะขออนุญาตนะขออนุญาตนะบิดเฮียอะไรเนาะไม่ได้บิด มันค้างโปรแกรมมันค้าง เออขออนุญาตลงนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะ ขออนุญาตลงก่อนขออนุญาตลงก่อนมันค้าง วายบิดไม่นอนนอนพ่อมึง